ตัวอะไร มองอะไร ลายเหมือนผ้าถุงอุ้ยดูกูไปแล้วนะจะเลื้อยก็เลื้อยไปสิเลื้อยไปเร็วๆมึงจะแดกกูแล้วคำแก้วมันเป็นงูอีคำแก้วอนาคอนดาบองูใหญ่มากหัวมันอยู่ไหนหัวมันอยู่ไหนวะหัวมันลงไปแล้วใช่ปะอุ้ยมันไปถึงนู่นเลยอะทุกคนดูดิ ดูดิไปถึงนู่นเลย ว้ายเย้ มึงจะชอบอะไร กูเป็นคนมึงจะกินรถกูมามึงเป็นใครอีคำแก้วมึงมาพูดกับกูมึงจะเป็นพญานาคมึงจะไปเกิดดีๆไหมฮะถ้ามึงฉกกูมึงจะได้ไม่ไปเกิดนะอยู่เป็นอนาคอนดาก็กลับไปแอฟริกาค่ะแต่ถ้ามึงจะอยู่เมืองไทยมึงต้องเป็นคำแก้วอย่ามามั่นนะคะปีนี้มันปีมะเสงมันเป็นปีงูเล็กมันเป็นปีของหล่อนใช่ไหมมาสู้มาซีอะไร อีห่าเลื้อยลงไปนึกว่าว้าวกูไม่ด่ามึงแล้วกูไปแล้ว เหี้ยว้าวแล้วจะให้กูไปยังไงแล้ว แล้วจะทำยังไงเนี่ย มาไม่ให้เราไปอะแล้วจะให้กูไปยังไงมึงเอายังไงมึงจะเอายังไงเล่ามึงจะเอายังไงล่ะ
A few moments later.
ไปผ่านผ่านผ่านเดี๋ยว ไอ้เฮียแม่งเลื้อยตามมึงมันเลื้อยตามมึงมันเลื้อยตามแล้วไม่มีใครบอกกูเลยมันมาแล้วอีดอกคำแก้วอีคำแก้วมันเป็นงูมันเลื้อยตามกูว้ายนี่มันทางของมึงนี่มันอุโมงค์มึงทำไมไม่มีคนเขียนว่าอุโมงค์งูวะ6 โมง 5 โมงแล้วมันใช่เวลาไหมเนี่ยมาสู้กับงูเนี่ย